สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงครับพ่อแดงฝันแม่นครับอาจารย์แดงครับ เอฟ ซี แถวบ้านพ่อแดงนี่ส่วนมากชาวบ้านเพิ่นสิเอิ้นอาจารย์ก็ได้ครับหรือว่าพ่อแดงเนาะครับเนาะเพิ่นมีวิชาอาคมครับเด็กน้อยให้ยังสิกระเป๋าเด้อครับ เอฟ ซี เพิ่นมีมนต์เป่านี่ก็เศร้าครับพี่ปงพี่ปอบเข้าคนนี่จังสิก็ไปหาอะไรเพิ่นวะเนาะครับ เอฟ ซี มามื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามความฝันครับติดตามความฝันกับพ่อแดงพ่อแดงนี่เพิ่นฝันเห็นเจ้าที่ครับเจ้าที่ใส่ชุดแดงมาเขียนตัวเลขใส่ในในหน้าผากครับมาเขียนตัวเลขใส่ในหน้าผากนี่ครับเป็นเลขสองตัวตัวแดงจึงครึ่งว่าซั่นครับ เอฟ ซี ตอนนี้พ่อแดงนั่งอยู่นี่ครับ เอฟ ซี นี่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 ผู้ที่ฝันแม่นครับจ๊ะจ๊ะให้จ๊ะจ๊ะได้บ่ครับพ่อแดง
ครับผม
โอ้ยครับปู่สิมาเขียนให้ตัวใดน้อครับปู่เจ้าที่เจ้าทางเคยบอกเลขแม่นครับต้องไปถามพ่อแดงของเฮาครับ เอฟ ซี เนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็สี่หกเด้อครับ เอฟ ซี สี่หกรวยยกช่องครับถูกสามตัวมาแล้วครับสองงวดติดละครับ เอฟ ซี เนาะไปไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อ
ครับ
ผมสวัสดีครับผม
แดงครับสวัสดีครับ
มาอัปเดตเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพ่อเทือง
มาติดตามเอาตัวเลขสามตัวสิได้บ่งวดนี้
ครับ
ต้องถามพ่อแดงก่อนว่าพ่อแดงไปนั่งมาหรือยัง
ครับ
ได้ไปนั่งอีกหรือบ่พ่อแดง
ผมบ่ได้ไปครับ
โอ้บ่ได้ไปบ่
เพราะว่าปู่เพิ่นมาหาผม
ฮะ
ปู่
ปู
เจ้าที่เจ้าทางผมนี่ล่ะ
อ
โอ
เพิ่นมา
ืม
้
หาผม
เจ้าที่
หมาหอนมาเลย
เจ้าที่อยู่ห่มไผ่นี่เนาะครับ
ครับผม
อืม
คนผู้ตาผมน่ะ
โอ้ยบ่มากคนชิงลูกเดี๋ยวนี้บ่
อืมเจ้า
อืม
ที่เจ้าทาง
โอ้งวดนี้ไปว่าไปหาผีหัวขาดพ่อได้ไปแต่ว่าปูมาหา
เพิ่นมาหา บ่ครับ ครับ
อืม
ปู่มาหาก่อนนะครับ
ครับ
ผมก็เลยว่า เอาอยู่กับปู่นี่ล่ะว่า
อื
อืม
อัน
ม
เพิ่นก็ได้ให้ผมมาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปู่ว่า
อัน
ใจเย็นๆว่าซั่น
โอ้เออเอาเอาใจเย็นกันใจเย็น
ใจเย็นๆว่าซั่นเดี๋ยวปู่สิบอก
อืม
ใจเย็นซะก่อน ให้ตัวนอน
อืม
มีแฮงซะก่อนว่าซั่น
อืม
เดี๋ยวปู่จังสิบอก ปู่จังสิเมื่อ
อืม ในความฝันนั่น
ปู่ ครับ
อืม
แต่ว่าปู่อยากอยู่เด้อว่าซั่น
ว่าอยากอิหยังอีกปู่นี่
ผมก็สิลาบเป็ดมื้อแลงนี่ติก็สิเอา
แน่
ให้เราถวายเราติมื้อแลง
โอ้เพิ่นจะกินลาบเป็ด
ครับ
โอ
โอ้
้
ก็เลยสิลาบเป็ดสู่เพิ่นกิน
บักผูใหญ่เลย
ครับ
ครับ
เป็นตาย้านบ่พ่อแดงเพิ่นมาปู่
โอ้ยหมาหอนมาเด้อครับ
อุ๊ย
หมาหอนมาเลย
ครับ
เว้าเป็นตาขนคิงลุกแท้
โอ้
อืม
มาแบบว่าหมาเห่ามาเลยนะ
โอ้ย
อืม
คือมาหยุดจึกโลด
อื้อฮือ
อยู่นำผมน่ะ
โอ
มาตบเพื่อน
้
ตบเพื่อน
ครับ
อุ๊ย
สิลุกหรือบ่ลุก
อุ้ยเหี้ยนคักเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ คัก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 
โอ้ย ไปหยังปู่ว่าซั่นเออมานั่งอยู่นี่นำปู่นี่ มื้อนี้กูอยากกินลาบเป็ดเด้อเว้ย
โอ
โอ้้
เออมื้อแลงสิมื้อสิลาบให้กินดอกผมก็ได้ว่าจั่งซี้
ครับ
อืม
ก็สิลาบให้เลากินตั่ว
อื
ครับ
ของรับปากเลาแล้วเนาะ
ม ครับ
รับปากแล้ว
อืม
แนวเพิ่นเป็นผู้ ผู้รักสมรักษาอยู่นี่เนาะ
ครับผมเพิ่นได้ว่า
ครับ
อืม
จำไว้ว่าซั่นหกเจ็ด
หกเจ็ด
หกเจ็ด
ครับ
อืม หกเจ็ด เลย
ครับ
พ่อแดงแม่นปู่ที่เขียนเลขใส่หน้าผากสองโตที่เขา
ครับนี่ตัวนี้เพิ่นก็มาเขียนใส่หน้าผากผมเด้อครับ
โอ้ เพิ่นเขียนใส่หน้าผากคือกัน หกเจ็ด นี่
ครับ
อืมครับ
คือกันกับงวดน่ะเพิ่นเขียน สามแปด พอเที่ยงจำได้บ่าวแอม
ครับ ครับๆตรงเป๊ะเลยครับ
ออกตรงเป๊ะเลยเดะ เออ
หกเจ็ดนี่เพิ่นเขียนใส่หน้าผากผมนี่ล่ะตัวแดงจึ่งครึ่งน่ะ
โอ
ตัวสีแดงเลย
ครับ
้
จึ่งครึ่ง
ครับผม
เพิ่นก็เว้าอีกว่า หกเจ็ด อีก
ครับ ให้
อืม
อืม
แต่ว่ามื้อแลงก็สิเฮ็ดเป็ดให้เพิ่นกิน
โอ้ เพิ่นมาขอ
อ๋
ครับ
เออ ก็บ่ขัดศรัทธา
อ
บ่ขัด
ครับผม
แต่ว่าก็ยังเขียนใส่หน้าผากผมนี้
อืม
อื
หกเจ็ด
ครับ
ม
ตัวแดงจึ่งครึ่ง
จึ่งครึ่งเลยครับ
ครับ
ผีหัวขาดเป็นคลิปแรกก็มาบอก หกเจ็ด บ่แม่นบ่ครับพ่อเทือง
แม่น โอ้ อีหลีตัวละตรงกันเลยกับผีหัวขาดแหม
ตรงกัน ครับ
ครับ
โอ้ที่พ่อแดงไปนั่งเอากับปู่น่ะแหม
ครับ
เป็นคลิปแรกอะครับ
อืม
เป็นคลิปแรก
ตรงกันเป๊ะเลยครับผมท่านผู้ชมคลิปแรก ว่าสิมาถามสามตัวนำผีหัวขาดล่ะครับ แต่ว่าพ่อแดงว่าบ่ บ่ทันได้ไปนั่ง พอดีปู่เพิ่นมาก่อน ปู่อยู่นี่เป็นภูมิเจ้าที่ครับผม ซึ่งครั้งหนึ่งที่พ่อเทืองมาเอานำพ่อแดงนี่ เพิ่นเขียนใส่หน้าผากพ่อแดงเลย เพิ่นว่ามึงเบิ่งเอาในกระจกว่าซั่น พ่อแดงก็เงยขึ้นกระจก เห็นเลขสามแปดตัวแดงจึ้งครึ่ง ออกตรงเป๊ะเลยครับผม โอ้ เมื่อคืนนี่มาก็มาเขียนใส่หน้าผากแล้วก็บอกอีก
ครับ
โอ้ อยากกินลาบเป็ด เออเนาะ
แต่ว่าผมก็สิได้เฮ็ดแล้วมื้อแลง
อืม
เฮ็ดไปให้เพิ่นถวายเพิ่นตั่ว
อืม
เฮ็ดจั่งใดได้รับปากเพิ่นแล้วเนาะ
ค่ะ เพิ่นมาในชุดหยังเพิ่นใส่ชุดหยังมาพ่อ
ชุดแดงครับ
มาชุดแดงเลยบ่
ใส่ชุดแดงมา
ครับมาเขียนใส่หน้าผากผมก็สีแดงอีก
เที่ยวนี้ โอ้
แดงจึ่งครึ่งล่ะมาขอกินน่ะ
เว้าง่ายๆครับผมเป็นภูมิเจ้าที่ที่ประจำอยู่ในที่พ่อแดงน่ะนะครับผมท่านผู้ชม เพราะว่าอยู่ที่พ่อแดงนี่ในเนื้อที่ สามสี่ ไร่นี่มันจะมีโพนปลวกบักใหญ่ย้อนเพิ่นเป็นภูมิเจ้าที่อยู่หั่น เพิ่น เพิ่นดีคัก มาเขียนใส่สามแปดก็ออกสามแปด งวดนี้เขียนใส่หกเจ็ดตรงกับตัวเลขของผีหัวขาด ลองเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม ลองเบิ่งครับผมเลขมาตรงกันคักบ่แน่เด้อาจจะออกตรงๆก็ได้เนาะต้องมีสามดาวเนาะ
ค่ะ
อื ม ครับผมท่านผู้ชม
แล้วก็ฝันเห็นล้อเก่า
ครับ
เลข
ฝันเห็น
จั่งใดก็
ตัวใดก็พ่อแดง
ล้อเก่านี่ล่ะ ผมก็อยากให้รัด ล้อเก่านะครับ
อืม อันล้อเก้านั่นฝันเห็นล้อเก้านั่นตัวเลขอยู่สนองเพิ่นครับผมเก้าห้า
ครับ
เก้าห้าตั้งแต่คลิปแรกเลยตั้งแต่ต้นวีคพุ่นครับผม อะมาว่ากันเนาะครับผมเนาะ ก่อนเพิ่นสิกลับบอกเพิ่นบอกว่าจะกินลาบเป็ด
ครับ
อืมมื้อแลงพ่อแดงเลยสิจัดให้เพิ่นเลย
ผมก็เลยสิฆ่ามื้อแลงนี่ล่ะ
โอ้
เฮ็ดจั่งใดรับปากเพิ่นแล้วเนาะ
แม่นครับ
กว่าเพิ่นสิมาหาเนาะ
แม่นครับ
โดนโดนเพิ่นจั่งมาหาเทื่อหนึ่งเด้อ
อืม
ค่ะ
อันนี้จั่งใดจั่ง
นานๆจั่งฝันเห็นเทื่อหนึ่งเนาะบ่ค่อยได้
โดนโดนครับ
ค่ะ
เพิ่นจั่งมาหาเทื่อหนึ่ง
เอาเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวให้พ่อแดงยกให้พี่น้องในแคปหน้าจอได้เบิ่งเนาะครับผมเนาะ
อันคือ เลามายามใดเลาก็ให้บ่มีพลาด
ค่ะ
ปู่นี่ เลาว่าอยากกินหยังผมจัดให้เลาหั้นนะ
ค่ะ
อย่าขาดเด้อปู่ ก็ยังได้ถามเลาอยู่เดะบ่พลาด
ค่ะ
อืมบ่พลาดบ่พลาด
ครับ
เออ
หกเจ็ด
เอา
เจ็ด
เนาะใ
ครับ
ค่ะ
ห้พ่อแดงแล้วยกให้พี่น้องในแคปหน้าจอได้เบิ่ง
ค่ะ
นี่เด้อ
ตัวเลขของพ่อแดงครับ เอฟ ซี พ่อแดงครับเนาะแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เป็นภูมิเจ้าที่เจ้าทางครับ อุ้ยตรงกันครับ เอฟ ซี ตรงกันแห้งครับ กับผีหัวขาดมาให้เนาะครับเนาะเจ็ดหกเจ็ดหก ครับ เอฟ ซี เป็นคลิปแรกนี่ก็คือ เก้าห้าเก้าห้า เนาะครับ แนวทางเสี่ยงโชคครับขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับกับพ่อแดงรวยต่องวดปลดหนี้ครับโอ้ยหมาหอนมาเลยครับ เอฟ ซี เหี่ยนคักว่าซั่น นี่แหละครับคันถา เอฟ ซี บ่ทันได้มีตัวเลขมักก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งครับมื้อนี้ เอฟ ซี ครับมื้อนี้ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ